นั่งสบายๆต่อเนื่อง ทำความรู้สึกตัว เห็นร่างกายนั่งจิตเป็นคนรู้ใจคิดจิตเป็นคนรู้ อายตนะทำงาน จิตก็เป็นคนรู้ เพราะฉะนั้นขณะที่เรานั่งอยู่ สังเกตเรามีผู้รู้ กับสิ่งที่ถูกรู้ไหม ผู้รู้ บางทีก็เป็นผู้หลง บางทีก็เป็นผู้รู้นั้นผู้หลง หลงไปละผู้รู้ตัวก็มารู้ทันสักพักนึงก็ไหลไปหลงอีกละ จิตก็รู้ทัน ถ้าภาวนาเป็น ไม่จำเป็นต้องภาวนาดีนะครับนั้นภาวนาเป็นไม่จำเป็นต้องภาวนาดี ถ้าภาวนาแล้วดีดีดีแสดงว่ามีการกดการบังคับการทำให้มันดี การภาวนาถ้าเราเข้าใจหลักของมันจริงๆแล้วเนี่ย มันก็เอาขันธ์ห้านี่แหละมาปฏิบัติ เมื่อขันธ์ห้ามาปฏิบัติแล้วเนี่ย ขันธ์ห้าก็มีทั้งเจริญ แล้วก็มีทั้งเสื่อม เจริญ แต่ก็เสื่อมเสื่อมก็เจริญ แต่เราตามรู้ตามดูนะฮะตามรู้ตามดูในสิ่งที่ปรากฏนั้น บางวันสติก็ดีดี บางทีตอนเช้าก็รู้เนื้อรู้ตัว บางครั้งสมาธิก็ตั้งมั่นแยกรูปแยกนาม บางครั้งก็เห็นปัญญาก็เห็นรูปนามเป็นไตรลักษณ์ บางครั้งสติก็เสื่อมเมื่อสติเสื่อมสมาธิก็เสื่อมตามปัญญาก็ไม่เกิด บางครั้งก็เข้าไปในสมาธิลึกๆบางวันจะเข้าอีกทีไม่เข้าอีกละ แต่เราต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เราใช้ในการปฏิบัติ ก็มีจิตเจตสิกรูปนี่เอง เจตสิกก็มีเวทนาสัญญาสังขารอย่างเข้าสมาธิได้สติสมาธิปัญญาก็เป็นสังขารที่เป็นกุศล อกุศลมันก็เกิดความฟุ้งซ่านความปรุงแต่ง ร่างกายตอนเช้านั่งสบายๆไม่ปวดไม่เมื่อยตอนบ่ายนั่งปุ๊บปวดเมื่อยทรมาน มันโรคทั้งหลายมาลุมอยู่ในกายเราเนี่ย ฉะนั้นเราภาวนาไม่ได้ขึ้นอยู่กับขันธ์นะ ภาวนาขึ้นอยู่กับหลักมันจิตเนี่ยต้องมีหลักของมรรค นั้นมีศีลประจำตัวของเราไม่ไม่พลาดศีลละ สติเรามีรู้ทันแปลว่าสภาวะดีใดสภาวะใดดี ไม่ดีสติก็จะรู้ทัน สมาธิก็จะตั้งมั่นรู้ปัญญาก็จะเห็นความจริง เพราะฉะนั้นสภาวะอาจจะแย่มากก็ได้แต่ขณะนั้นหลักของมรรคเนี่ย มีความตั้งมั่นในการรู้ทันแยกรูปแยกนามแล้วก็โยนิโส นั้นถ้าเราเห็นได้ว่าถ้าภาวนาจนจิตเป็นกลางแล้วเนี่ย ภาวนาเป็นไม่จำเป็นต้องภาวนาดี แต่ศีลเราไม่พลาดแน่นอนศีลเนี่ยเป็นปกติ ไม่พลาด หลักของการปฏิบัติก็จะไม่พลาด ตัวจิตจะเป็นผู้ดูผู้รู้ แล้วจะเห็นว่าขันธ์เนี่ยมีทั้งสองด้านนะ ด้านหนึ่งเจริญด้านหนึ่งเสื่อมด้านหนึ่งกุศลด้านหนึ่งเป็นอกุศล แต่ก่อนภาวนาใหม่ๆพยายามให้สติมันเกิดสมาธิเกิดปัญญาเกิดโอ้มันดี ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี พอภาวนาจิตผู้รู้จิตแยกออกจากอารมณ์มากขึ้นมากขึ้นจิตเห็นอารมณ์มากขึ้น เราไปเห็นว่าเจริญเดี๋ยวก็เสื่อมเสื่อมแล้วก็เจริญ สบายเดี๋ยวก็ทุกข์ทุกข์เดี๋ยวก็สบายไม่สบาย มันจะเป็น ของอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆเลย ภาวนาดีสักพักมาภาวนาไม่ได้เรื่องอีกแล้ว ภาวนาดีแล้วแช่มชื่นอยากภาวนาต่อ ภาวนาไม่ดีแล้วเหี่ยวไม่อยากภาวนาต่อ ภาวนาไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นโอ้ดีก็ไม่เที่ยงไม่ดีก็ไม่เที่ยงจิตถอดถอนออกมาจากความดีและความไม่ดี แต่มันจะมีหลักของมรรค ตามรู้ตามดู ต่อไปเจริญหรือเสื่อมมันก็สอนไตรลักษณ์เราเท่ากัน บางครั้งเรายังจะผลักดีผลักชั่วผลักไม่ดีผลักเสื่อม เราก็จะเอาดีบางทีก็ดึงดีก็ผลักเสื่อม เรายังเลือกทางอยู่ทั้งสองทางก็แสดงว่าจิตก็ยังไม่เป็นกลาง ทำไมยังไม่ไม่เป็นกลางเพราะปัญญายังไม่เข้าไปเห็นอริยสัจอย่างแจ่มแจ้งว่าทุกอย่างนั้นน่ะ เป็นของบังคับไม่ได้เป็นทุกข์บีบบังคับใจเป็นของเสื่อม เราก็เลยจะควบคุมของที่ควบคุมไม่ได้ให้มันควบคุมได้ ภาวนาเจริญแล้วก็เสื่อมมันเป็นอนิจจังก็เป็นอนัตตาเราก็จะให้เป็นนิจจังให้เป็นอัตตาบังคับได้ ภาวนาเราไม่สบายเราก็จะทำให้มันสบายให้มันดีที่มันเป็นทุกขังมันจะทำให้เป็นสุขขัง เนอะเรายังวิปลาสอยู่ เราจะทำทุกอย่างให้มันได้ดังใจอยู่เราก็เลยทุกข์ ถ้าเรารู้หลักโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่ดีก็ได้นะแต่รู้แล้วก็โยนิโสดีก็ได้นะรู้แล้วก็โยนิโส ไม่เข้าไปจมกับอารมณ์ แต่เราเห็นอารมณ์เป็นอย่างที่มันเป็น เห็นแต่ไม่เป็น อารมณ์แย่ก็ได้นะสอนไตรลักษณ์เหมือนกันอารมณ์ดีก็ได้นะสอนไตรลักษณ์ก็เหมือนกัน ฉะนั้นถ้าเราภาวนาจนจิตผู้รู้เราตื่นแล้วเนี่ย เราจะไม่ตื่นเต้นและหวั่นไหววันนี้ตอนเช้าภาวนาไม่ได้เรื่องเลยสติก็มัวสมาธิก็มัวก็รู้ทันพอมัวแล้วก็รู้ว่ามัวใจไม่ชอบดูใจไม่ชอบ ไม่อยากภาวนาก็ดูใจไม่อยากภาวนาโยนิโส นั่งไปก็อึดอัดไปก็รู้ว่าอึดอัดอึดอัดแล้วเบื่ออยากเลิกก็รู้ว่าอยากเลิกโยนิโสแล้วก็นั่งต่อไป บางทีอาจจะเป็นมุมของความมืดมิดมาเลยแต่จิตก็เป็นผู้ดูผู้รู้ จิตไม่ชอบก็รู้ว่าไม่ชอบ นั้นดูไปเรื่อยๆจนจิตยอมรับว่าโอ้ยเวลามืดแล้วนะไม่ชอบต่อไปจิตก็จะเป็นกลางกับความมืด มันฟุ้งซ่านไม่ชอบก็รู้บ่อยๆแล้วโยนิโส ขณะที่รู้แล้วก็โยนิโส จิตไม่ได้ไปจมกับอารมณ์แต่ยังมีสภาวะของความมืดความเบื่อความขี้เกียจนะ แต่จิตตั้งเป็นผู้ดูผู้รู้ขณะนั้นจิตโยนิโสเนี่ยตทังคประหารก็เกิด เมื่อตทังคประหารนิพพานเกิดหนึ่งขณะก็คือนิโรธคือการดับหรือการเป็นกิเลสนั้นแสดงไตรลักษณ์ให้เราเห็นหนึ่งขณะ ขณะนั้นเนี่ยอาจจะมียินดียินร้ายแต่จิตก็รู้ทันแล้วก็โยนิโส มันเป็นเหตุให้ตัณหาเกิดไม่ได้เป็นเหตุให้อุปทานไม่ไปยึดฉะนั้นความเป็นตัวตนในความมืดมิดความเป็นตัวตนในความฟุ้งซ่านมันขาดลงขาดลงขาดลงทุกครั้งที่รู้เหมือนเรา รู้สึกว่าภาวนาแย่แต่จริงๆอ่ะตรงที่รู้ทันแล้วโยนิโสแม้ภาวนาจะบีบบังคับรู้ทันแล้วโยนิโสมันทำให้ตัณหากับอุปทานไม่เกิด ต่อไปต่อไปจิตมันเป็นกลางมากขึ้นเพราะปัญญามากขึ้นมันฟุ้งซ่านนะมันมืดนะมันเบื่อนะแต่หันมามองใจมันไม่มีทุกข์เพราะตัณหาอุปทานมันขาดทีละอย่างทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยขาดไปจนกระทั่งต่อไปกิเลสเกิดขึ้นหันมามองใจอ้าวทำไมไม่มีทุกข์เพราะกิเลสจิตกับกิเลสแยกออกจากกันกิเลสก็ถูกรู้ถูกดูโยนิโส ต่อไปจิตก็จะเป็นกลางกับรูปนามมากขึ้น ภาวนาเป็นถึงไม่จำเป็นต้องภาวนาดีแต่หลักต้องไม่พลาดนะ มีสติอยู่ที่ฐานเอาสติปัฏฐานสี่เป็นหลักในการปฏิบัติ เอาฐานมาตั้งมั่นที่เอาจิตมาตั้งมั่นที่ฐานเป็นผู้ดูผู้รู้ บางทีตั้งมั่นบ้างไม่ตั้งมั่นบ้างก็ให้รู้ทันแล้วก็กลับมานี่ก็คือการปฏิบัติ บางครั้งก็ตั้งมั่นดีนะบางครั้งก็ฟุ้งกระจายก็ให้รู้ทันพอรู้ทันแล้วใจไม่ชอบอยากดีอยากบังคับก็รู้ทัน ก็โยนิโสนั้นจิตก็ตามรู้ตามดูแม้กระทั่งแย่ หรือแม้กระทั่งดีสุดๆเลยนะพอชอบรู้ว่าชอบ ภาวนาแล้วเป็นกลางจะเลยชอบสภาวะนี้อยากภาวนาต่อนั่นก็จะไปสร้างภพจะทำให้มันดีก็รู้ทัน นั้นดี ก็กลายเป็นเข็มเป็นหนามที่จะทอยทำร้ายเราให้ไปมีภพ แย่ก็เป็นเข็มเป็นหนามพอจะดึงเราไปมีภพต่ออีก นั้นตราบใดที่ยังมีตัณหาอุปทานหรือภาวนาเพราะพอใจไม่พอใจแสดงว่าเราเป็นนักปฏิบัติตัวเรา เป็นเรานะมีตัวตนเข้าไปปฏิบัติแต่ถ้ามีผู้รู้ก็จะเห็นสภาวะดีแย่สอนไตรลักษณ์เราเท่ากันจนจิต เห็นด้วยความเป็นกลางว่ามันแค่นี้นี่เองต่อไปความเป็นกลางอุเบกขาก็จะเกิดขึ้นกับรูปนามเดินชั่วโมงก็เดินได้ชั่วโมงครึ่งก็เดินได้นั่งชั่วโมงก็นั่งได้ชั่วโมงครึ่งก็นั่งได้เพราะจิตเป็นกลางกับอารมณ์ เป็นกลางกับรูปนามแล้วมันก็จะมีปิติมีฉันทะทำให้เราภาวนามากขึ้นเพราะเราเข้าใจธรรมมากขึ้นปัญญาก็จะพาปิติพางานของโพธิปักขิยธรรมเข้ามาให้เรามากขึ้น นั้นภาวนาเป็นเนี่ยสำคัญคือหลักจิตมีหลัก แต่ภาวนาไม่จำเป็นต้องดีคือขันธ์ห้ามีทั้งบวกและก็ลบนะฮะมีทั้งบวกก็ลบเราก็มองทั้งสองด้านจนใจเป็นกลาง แล้วต่อไปเราจะฉลาดในการอยู่กับขันธ์ขันธ์ก็หลอกเราไม่ได้อีกนะฮะวันนี้พวกเราพยายามสังเกตนะปัจจุบันของเราเป็นยังไงบ้าง ขณะที่นั่ง กรรมฐานเดินจงกรมสวดมนต์ หรือขณะที่ใช้ชีวิตประจำวันของเราเดินนั่งนอนพูดทำดื่มคิด เรามีสติตามรู้สติตามดูไหม ขณะที่มีสติแล้วสามารถเห็นได้ไหมมันแยกรูปแยกนามกายเดินจิตรู้ใจคิดจิตรู้ตาเห็น อายตนะปัญจทวารทั้งหลายในกระทบแล้วจิตรู้ทันไหม ถ้ายังไหลอยู่แสดงว่าสติไม่ดีก็รู้ทันก่อน แล้วก็กลับมาที่ฐานบ่อยๆจนจิตมันเข้าสู่ทางสายกลาง เมื่ออาศัยเพียรบ่อยจิตก็เลยตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วจิตก็เลยเห็นความจริงเป็นผู้ดูผู้รู้แล้วก็เลยเห็นความจริง มีมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แต่ถ้ามีมาตั้งอยู่แล้วดับไปใจมันน่ะไม่ชอบก็หันมาดูใจก่อน มันไม่ได้ดั่งใจก็หันมาดูใจภาวนาแล้วฟุ้งซ่านรู้ทันเห็นว่าบังคับไม่ได้แต่ใจไม่ชอบหันมาดูใจไม่ชอบ ขณะที่หันมาดูใจไม่ชอบใจไม่ชอบถูกรู้ถูกดู ตรงนี้แหละมันทำให้ตัณหากับอุปาทานไม่เกิด ความเป็นเราอีโก้ของเราก็ถูกขาดลงขาดลงถ้าเราไหลไปทำให้มันได้ดั่งใจก็มีตัวตนมีกูใหญ่ขึ้นมา เมื่อมีกูก็มีเขามีมึงมีของเขาของเรา มันก็จะทุกข์กันอีกนั้นตัวกูของกูก็จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่ไหลออกไป นั้นถ้าเราไม่อยากทุกข์เพราะไม่อยากให้ตัวเราใหญ่ขึ้นสูงขึ้นอีโก้เราใหญ่ขึ้นอยากทำลายตัวตนได้ ก็ให้รู้ทันตรงกระทบนี่แหละ แล้วใจกระเทือนรู้ทันแล้วก็โยนิโส แล้วทำให้ความเป็นเราขาดลงเทีละน้อยเทีละน้อย ถ้าไม่รู้ทันก็ไหลแต่ยึดมั่นถือมั่นอุปาทานเกิดต่อก็ทำกรรมต่อ ฉะนั้นก่อนที่จะทำกรรมทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมพวกเรานักปฏิบัตินะ กระทบแล้วหันมาดูใจกระเทือนนะกระทบแล้วหันมาดูใจก่อน พอหันมาดูใจปุ๊บเนี่ยจะเห็นยินดียินร้ายเห็นอยากไม่อยาก และเห็นยึดแล้วก็จะทำกรรมฉะนั้นก่อนจะพูดจาก่อนจะเคลื่อนไหว กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมตอนที่คิดมีสติรู้ทันก่อนนะ ฉะนั้นเราจะสามารถรักษาศีลได้ สามารถมีสติสมาธิและสามารถมีปัญญาได้ถ้าเรามีหลักตรงนี้แล้วเนี่ย พอขณะที่ทำนั่นคือวิชานั่นแหละก็คือรู้ทันเนี่ย ตรงที่รู้ทันมันแยกรูปแยกนามตรงที่เห็นกระทบและกระเทือนน่ะสิ่งนี้มีถึงมีสิ่งนี้มีเห็นเหตุปัจจัยของการเกิดเนี่ย ก็เป็นวิปัสสนาญาณที่สองแล้วเห็นเหตุปัจจัยเห็นทุกอย่างกระทบแล้วกระเทือน เห็นการเกิดของมันแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องมีเหตุมีปัจจัยฉะนั้นความสุขจะเกิดได้ก็ต้องอาศัยกระทบก่อนความสุขถึงจะเกิด พอความสุขเกิดแล้วทำให้ยินดียินร้ายก็ต้องมีเหตุนะ ความสุขก่อนถึงจะยินดียินร้าย เห็นก่อนถึงจะยินดียินร้าย เมื่อยินดียินร้ายแล้วก็เป็นเหตุให้ตัณหาเกิดเห็นไหมตัณหาเกิดก็เป็นเหตุให้อุปาทานเกิด อุปาทาน เกิดขึ้นแล้วยึดแล้วเนี่ยก็เป็นเหตุให้การทำกรรมเกิดขึ้นนี่แหละเขาเรียกว่าเห็นเหตุปัจจัยของการเกิดขึ้นของรูปนาม ก็ไม่เห็นปฏิจจสมุปบาทเห็นวิถีจิตนี่แหละ พอเห็นกลไกการทำงานของเราแล้วมันแล้วเนี่ยต่อไปจิตตั้งมั่นรู้ทัน ตรงที่กระทบไม่มีเราในการกระทบแต่จิตเป็นผู้รู้ทำให้การกระทบนั้นไม่บริบูรณ์เพราะว่าไม่ทำให้กระเทือนเกิดขึ้น แต่ถึงแม้จะกระเทือนเกิดขึ้นจิตก็ไม่ไหลไปจับแต่จิตรู้ทัน ทำให้วงของมันเนี่ยถูกรู้ถูกดูแล้วมันก็จะตกและใต้กฎของไตรลักษณ์ด้วยการโยนิโส นี่ก็คือสิ่งที่เราจะฝึกนะฮะคราวนี้สิ่งที่กระทบและกระเทือนเนี่ยตรงกระเทือนเป็นทั้งบวกแล้วก็ลบ เป็นทั้งกุศลและอกุศลเป็นทั้งสุขเป็นทั้งทุกข์เป็นทั้งเจริญหรือเสื่อมเป็นได้หมดเลยเพราะฉะนั้นสภาวะที่เกิดปัจจุบันสภาวะที่ภาวนาดีก็คือสภาวะ การภาวนาแย่ก็คือสภาวะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เลือกอารมณ์ บางครั้งอาจจะใสสบายบางครั้งจะฟุ้งกระจายถ้ามีผู้รู้แล้วก็จะเห็น เห็นด้วยปัญญาคือเห็นเขาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เห็นด้วยสมาธิก็คือการตั้งมั่นในการเห็นแยกรูปแยกนาม เห็นด้วยปัญญาคือเห็นด้วยสมาธิแล้วก็เห็นด้วยสติคือเห็นว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็สังเกตจิตที่ไหลไป นั้นเราใช้หลักของการปฏิบัติ แล้วก็วัดผลการปฏิบัติของเราไป นั้นถ้าเราแยกได้ระหว่างผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ ผู้รู้คือจิตตั้งมั่นในการรู้สิ่งที่ถูกรู้อาจจะเป็นอารมณ์ รูปที่มีความสุขรูปที่มีความทุกข์ เวทนาสัญญาสังขารที่แย่มากๆหรือดีมากๆได้ทั้งสองฝั่ง นั้นเราจะไม่เลือก นั้นถ้าเราเลือกนะกระทบปุ๊บมันจะมียินดียินร้าย มีอยากไม่อยากเราก็เพลินนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เรามีเหตุต่อไป แต่พอเรามีสติปุ๊บเนี่ย ตั้งมั่นในการรู้ปุ๊บเนี่ยก็จะแยกกัน การปฏิบัติของเราไปสบายๆวัดผลนะวัดผล ไม่เอาดีนะเรารักษาศีลของเราอยู่แล้วไม่เอาดีไม่เอาเจริญไม่ผลักเสื่อม แต่เห็นเขาตามความเป็นจริง ว่าเขาเป็นยังไงอย่างแต่เขาก็สอนเราในมุมของไตรลักษณ์ว่าเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป บังคับไม่ได้เป็นทุกข์บีบบังคับใจ ที่สุดแล้วก็เสื่อมสลาย มีมาแล้วก็หายไป ตามเหตุตามปัจจัย เนี่ยคือปัญญาที่จะเห็น นั้นกว่าจะเห็นสิ่งนี้ต้องเห็นรูปนามให้ได้ก่อน เห็นกายเห็นใจเห็นขันธ์เห็นธาตุอายตนะก็ได้ก่อน แต่เห็นได้ยังไงก็ต้องฝึกจิตให้มีคุณภาพเป็นผู้ดูผู้รู้ก่อน จิตต้องเป็นผู้ดูผู้รู้แยกจากอารมณ์ แล้วถึงจะเห็นอารมณ์นั้นน่ะมีเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้น แล้วต่อไปถึงจะสามารถโยนิโสดูไตรลักษณ์ได้มันเป็นกระบวนการและขั้นตอนของมันนะ อันจิตเนี่ยจะต้องถูกฝึกให้เข้มแข็งก่อน จากจิตหลงจิตไหลกลายเป็นจิตรู้ ตอนนี้ฟังธรรมอยู่เนี่ยเห็นไหมหูได้ยินจิตเป็นคนรู้ ขณะที่ฟังธรรมอยู่หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่นลิ้นรับรสกายนั่งอยู่รู้ทันไหม อันถ้าไหลมาฟังเสียงเพราะอยากชอบไหลออกไปด้วยความไม่อยากไม่ชอบก็หงุดหงิด มันเป็นได้ทั้งนั้นแล้วแต่จิตของแต่ละคนแต่เรามีสติรู้ทันไหม นั่งไปถ้ามีสติดีลองแยกรูปแยกนามที่ร่างกายนั่งจิตเป็นคนรู้ หูได้ยินเสียงจิตเป็นคนรู้ขณะที่หูได้ยินเสียงกายนั่งอยู่ก็รู้ทัน ความร้อนความหนาวกระทบก็รู้ทัน เนี่ยมีการทำงานของขันธ์ธาตุอายตนะไม่มีคนไม่มีสัตว์นะ แยกตรงนี้บ่อยๆบ่อยๆสักกายทิฏฐิที่คิดว่ากายใจเป็นเรามันก็จะขาดลง แต่ถ้าไหลไปจมอยู่ก็ไม่ขาดเพราะเป็นเราอยู่นั้นนะ อันใช้เวลาตรงนี้แหละฟังธรรมอาจจะง่าย แต่เวลาปฏิบัติเนี่ย แค่สติอยู่กับปัจจุบันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่การจะมีสติได้นะต้องอาศัยเพียรนะเพียรทุกอิริยาบถ สติดีและสมาธิถึงเกิดต้องวัดผลเรา ใช้เวลาในการต่อเนื่อง ตามรู้ตามดูทำรูปแบบทุกวัน แล้วจะเห็นคุณภาพของจิตพัฒนาขึ้นมา การปฏิบัติถึงจะใช้ในชีวิตประจำวันเราได้เพราะเราจะมีสติตัวจริงเกิดขึ้นอัตโนมัติ สมาธิเองก็อัตโนมัติปัญญาก็อัตโนมัติไปไหนเดินนั่งนอนพูดทำดื่มคิด สติสมาธิปัญญาก็เกิดอัตโนมัติ ของพวกนี้มันก็เสื่อมได้ถ้าเราไม่ต่อเนื่อง บางคน ใช้แต่ชีวิตประจำวันแต่ไม่ทำรูปแบบเลยแรงก็ตก เห็นกิเลสไหมเห็นแต่ไม่มีแรงในการดึงจิต หรือว่าไม่มีแรงในการโยนิโส เราก็ต่อเนื่องไปตามรู้ตามดูสบายๆแล้วที่ปฏิบัติไปก็สร้างบารมีไปด้วย มีวิริยะไหมคือความเพียรเนี่ยประกอบด้วยสติสมาธิปัญญาประกอบด้วยศีลไหม เมื่อมีวิริยะแล้วมีขันติมีความอดทนไหมอดทนต่อความเบื่อความขี้เกียจความง่วงร้อนหนาว ร้อนไปหนาวไป อดทนไหมกิเลสมันเรียกร้องเนี่ยวัตถุกามมันเรียกร้องเรามีความอดทนไหม มีศรัทธาเต็มที่ไหม แล้วก็มีสัจจะไหมว่าจะเดินชั่วโมงหนึ่ง เดินประมาณสิบห้านาทีเบื่อแล้วไปนั่งนั่งเบื่อแล้วไปเดินอีกแล้ว แล้วแอบนอนบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย นั้นถ้าบารมีเต็มที่แล้วเนี่ยเราก็จะมีความเข้มแข็งในการตั้งมั่นรู้ดูใจ และไม่จมกับอารมณ์บารมีก็สร้างไปเรื่อยๆแล้วเราจะประสบความสำเร็จในการปฏิบัติแล้วก็จะสามารถสำเร็จสำเร็จในชีวิตประจำวันในการทำมาหากินเราได้ด้วย นั้นจิตเนี่ยเป็นใหญ่ จิตเป็นประธานเลยนะ ถ้าเราไม่รู้ทันจิตนะ กิเลสก็หลอกให้จิตไหลไปจม แต่ถ้าเรารู้จิตที่เคลื่อนบ่อยๆต่อไปกิเลสเกิดขึ้นจิตเคลื่อนไปหากิเลสเราก็จะรู้ทัน ต่อไปเราก็จะสามารถแยกได้โยนิโสได้ นั้นกิเลสก็ไม่สามารถควบคุมจิตและพาเราไปทำกรรมต่อได้ อาศัยวัดผลเอา แล้วก็มันสังเกตใจเรื่อยๆสบายๆตามรู้ตามดูไปนะครับ